สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ ผมทนายวรกรครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ครับ สำคัญระดับชาติที่จะมา พูดให้พี่น้องฟัง วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหนึ่ง จะมีการยื่นซองประกวดราคา เป็นการยื่นซองเพื่อให้ได้ มาซึ่ง สัมปทาน การผลิตน้ำมัน แหล่ง ที่อยู่ในอ่าวไทยแหล่งบงกชและเอราวัณ เป็นอย่างนี้ครับ แหล่งสองแหล่งเนี่ยจะสิ้นสุดอายุสัมปทานปีหกห้า หกหก ฉะนั้นทรัพย์สินทั้งหมดของการผลิตน้ำมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ่อขุดน้ำมันหรือแท่นหรือท่อหรือว่าเครื่องจักรเครื่องกลทั้งหมดตกเป็นของรัฐ เมื่อตกเป็นของรัฐอ่ะรัฐมีอำนาจ เหนือทรัพย์สินนั้นหมดเอกชนจะไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะสิ้นสุดสัมปทานสัมปทานบอกว่าถ้าครบปีหกห้า หกหกเนี่ย ทรัพย์สินที่เอกชนลงไปจะต้องเป็นของรัฐบาล สิ่งนี้นะครับ แต่ละ กระทรวงพลังงาน กำลังจะมีการประกวดราคา ให้เอกชนเข้ามาเสนอราคา โดยกำหนดให้รัฐได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอกชนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ผลิตได้ทั้งหมด และรัฐต้องขายในราคาที่ต่ำ ให้กับเอกชนแต่เอกชนจะขายราคาเท่าไหร่ไม่มีกำหนดไว้ ฉะนั้นตัวนี้นะ ประชาชนไม่ได้อะไรอีกอะ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ประเทศมาเลเซีย เขาก็เหมือนเราฮะเขาสิ้นสุดสัมปทานเหมือนกัน แต่เขาทำเป็นการจ้างผลิตหลังจากสิ้นสุดสัมปทานจ้างผลิต จ้างผลิตโดยให้ผู้ที่มารับจ้างผลิตได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าน้ำมันที่ผลิตได้ รัฐได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ประเทศมาเลเซียสบายครับใช้น้ำมันลิตรละสิบกว่าบาท เพราะน้ำมันเป็นของหลวงหมดผลิตเท่าไหร่ก็เป็นหลวงเพราะเราจ้างผลิต ฉะนั้นครับ การที่จะยื่นซองแล้ว ไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะฮะเรื่องนี้นะครับ ประชาชนก็ไม่รู้เรื่องไม่มีข่าวออกไม่มีทีวีไม่มีอะไรเลยครับ มุบมิบกันหรือเปล่า พี่น้องคิดเอง แต่ยื่นซองยี่สิบห้าเนี่ยเรื่องใหญ่ระดับชาติเงียบหมดเลย พี่น้องครับ ผมทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ทำถึงหนังสือถึง นายกรัฐมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ยกเลิกการประมูลวันที่ยี่สิบห้านี่ไปก่อน เพราะเราเหลือเวลา สี่ห้า ปีจะรีบไปไหนครับ เรามาศึกษาให้ดีดูศึกษาประเทศข้างๆบ้านเขาไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียที่เขาได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้ยังไงอะ ทำไมฮะกรรมการ พลังงานแห่งชาติทำไมไม่คิดครับ ทำครั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชนครับ ขอสักครั้งครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของประเทศไทยของประชาชนทั้งประเทศเพื่อจะได้รับ การใช้น้ำมันราคาสิบกว่าบาท เพราะถ้าเมื่อไหร่รัฐได้ตรงนี้รัฐไม่ต้องไปเก็บภาษี มากมายนะครับปีนึงสองแสนกว่าล้านนะ มีรายได้ รัฐมีรายได้สองแสนเป็นสองแสนกว่าล้าน หาเงินสบายๆนะครับ ครับวันที่ ยี่สิบสี่วันจันทร์เนี้ยจันทร์กันยาเนี่ย เวลาบ่ายโมง ผมอยากเชิญชวนพี่น้องครับ ไปข้างทำเนียบรัฐบาล ประตูสี่ครับ ไปพร้อมกับผมครับ ไปยื่นหนังสือไปกันมากๆนะครับเพราะเรื่องนี้เรื่องสำคัญระดับประเทศชาติพี่น้องขอนะครับครั้งเดียว ถ้าไปน้อยเขาไม่สนใจหรอกครับ ถ้าไปเนี่ยเขามองเราแน่นอนครับไม่ต้องกลัวโดนจับไปจับมาจับผมครับ ไม่ต้องกลัวครับกฎหมายห้ามชุมนุมเลิกไปแล้วครับ แล้วเราไม่ได้ชุมการทางการเมืองเราชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ สิ่งที่ถูกต้องครับประชาชนควรได้รับ แหล่งน้ำมันเป็นของคนไทยแต่คนไทยไม่ได้รับเลยเขาประมูลได้เขาจัดการขายราคาเท่าไหร่เรายุ่งเขาไม่ได้เขาประมูลได้จะราคาเท่าไหร่เราก็ยุ่งเขาไม่ได้ แต่เมื่อใดที่จัดการ ให้สิ่งที่ประมูลมาเป็นน้ำมันเป็นของรัฐเมื่อไหร่ครับเราจ้างผลิตเพราะเรามีแท่นเองแล้วตอนนี้มันหมดอายุสัมปทานแล้วมีแท่นเองแล้วเครื่องมือเครื่องไม้มีแล้วไม่ได้ลงทุนอะไร จ้างผลิตครับ เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 สอง หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 สอง หนึ่ง เก้า สามไปนะครับพี่น้องไปช่วยกันครับ ยกเลิกการประกวดราคาที่ ทำให้พวกเราต้องจนต้องเสียหายต้องใช้น้ำมันแพงก๊าซแพงทุกวันเนี่ย ยกเลิกอย่าให้มีนะวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยที่ประมูลเนี่ยให้ยกเลิกไปก่อนแล้วไปชนทุกคนเนี่ยมาร่วมกันนะครับ รู้มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่า จะทำยังไงต่อไปสำหรับแหล่งก๊าซแหล่งพลังงานแหล่งน้ำมัน ทำแบบมาเลเซียเรารวยแน่นอนครับ นะมาช่วยกันครับ ถ้าเราไม่ช่วยไม่มีใครช่วยผมออกแรงคนเดียวไม่ได้ครับ เขาไม่มองผมหรอกครับวันนี้ขอนะครับขอพี่น้องครับขอขอเพื่อลูกเพื่อหลานเราครับนะ ขอเลยครับเพื่อลูกเพื่อหลานแล้วขอทำเพื่อประชาชนขอเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนาคตอีกสี่สิบปีข้างหน้านะเพราะสัมปทานมันสามสี่สิบปีครั้งหนึ่ง เราจะให้ลูกหลานเราลำบากมันก็เราสมัยนี้ไม่ได้ครับ ต้องหยุดยั้งสัมปทานตัวนี้เด็ดขาดครับอย่าให้มันต่อไปอีกสามสี่สิบปี สามสิบหกปีถ้าต่อไป ไม่ได้ครับลูกหลานเรา ก็จะจนเหมือนเราลำบากเหมือนเราอีกเรายอมเลยครับมาครับยี่สิบสี่ไปเจอครับมาให้มากๆจริงๆครับที่หน้าทำเนียบรัฐบาลประตูสี่ครับรถไปจอดอยู่ที่ อ่าลานพระบรมรูปได้ครับเดินมาแล้วก็รถไปจอดอยู่ที่ อ่า สนามม้านางเลิ้งก็ได้ครับนะวันนี้ ขอร้องนะครับนะเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น เวลาบ่ายโมงครับเจอกันบ่ายโมงนะครับไปเจอกันบ่ายโมงตรงนะครับที่หน้าทำเนียบรัฐบาล ขอนะครับพี่น้องผมขอแล้วครับกราบจะว่าไงผมขอนะครับนะแล้วขอนายกตู่ฮะ ขอนายกตู่ครับเลิกนะครับ ถ้ามันจะต้องทำให้คนไทยเสียเปรียบท่านยกเลิกการประกวดราคาครั้งนี้แล้วถ้าท่านแล้วทำแบบมาเลเซียนะผมจะเลือกท่านเป็นนายกเลยครับทุกคนประเทศไทยจะจารึกท่านไว้เลยนะครับท่านนายกตู่ ท่านนายกประยุทธ์ขอเลยครับนะท่านทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับรับรองท่านจะได้รับการจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลยว่าท่านทำเรื่องนี้เพื่อประชาชนเพื่อน้ำมันเอาน้ำมันตัวนี้มาเป็นของประชาชน ผมขอนะครับท่านนายกตู่เรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นศัตรูครับแต่ผมต้องการให้น้ำมันเนี่ยเป็นของคนไทย ทั้งประเทศนะครับ ผมไปผมไม่ได้มาต่อต้านอะไรท่านนะครับและประชาชนไม่ต่อต้านอะไรท่าน เขาขออย่างเดียวขอยกเลิกการประมูลที่ไม่เป็นธรรม ที่เอื้อต่อ บริษัทน้ำมัน บริษัทต่างชาติที่จะมากอบโกยผลผลิตน้ำมันจากคนไทยเราไป โดยที่เราไม่ได้อะไรเลย ขอนะครับวันนี้ ยี่สิบสี่นี้เจอกันเวลาบ่ายโมงที่ข้างทำเนียบรัฐบาล ตรงประตูสี่นะครับ เจอครับขอบคุณครับ